ซะแล้วนะตลาดหุ้นไทย
อืม ต้องบอกว่าลงค่อนข้างแรงเนอะแล้วก็
โอ้
โลโลก่อนหน้าเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งห้าสี่สี่อันนี้ก็ปรับตัวหลุดลงมาพร้อมกับ volume ด้วย volume ก็เยอะนะครับ เจ็ดหมื่นหก
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ด ก็
อืม
เรียกว่าภาพตลาดโดยรวมไม่ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับวันนี้ที่ปรับตัวเด่นๆก็เป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
อ่า บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บีเอช
อืม
ที เอช จี อย่างเงี้ยบวกขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็เรียกว่าลงเกือบหมดเลย
อืม
อืม
บี ดี เอ็ม เอส
คือต้องบอกว่า เมื่อเช้ามีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ นะครับมันออกมา
อ๋อ
เจ็ดจุด หก กว่าๆ เจ็ดจุดหกหก
ค่ะ
นะครับตลาดคาด เจ็ดจุดห้า ก็สูงกว่าที่คาดก็เป็นไปได้ว่าคนอาจจะกังวล การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของกนง.ในการประชุมรอบหน้า
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเจอแรงขาย คือถ้าไปดูบาทเนี่ยบาทอ่อนด้วยเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นเนี่ยยังแข็งๆอยู่
อืม
พอช่วงบ่ายเนี่ยมีแรงขายปุ๊บบาทอ่อนปั๊บก็แสดงว่าเป็นไปได้ที่นักลงทุนต่างชาติวันนี้น่าจะ net sell นะครับ
ค่ะ
รอดูรายงานอีกทีซึ่ง sentiment เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราพอที่จะเล่นหุ้น ตัวไหนได้บ้างคะพี่คิว
อ่าก็ มี safe safe หน่อยก็กลุ่มโรงพยาบาลนะกลุ่มโรงพยาบาลวันนี้ปรับตัวขึ้นเพราะว่าหนึ่ง
นะ
คือตัวเลขสอบที่ที่รายงานคนติดเชื้อโควิดเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นเลยแต่ว่ามันมีข่าวว่า
ค่ะ
เอ้ยให้ระมัดระวังระลอกใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็นะครับวันนี้คุณหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลก็เลยค่อนข้างเด่นนิดนึงแล้วถ้าถ้าสังเกตจริงๆรอบๆตัวเราเนี่ยคนก็เหมือนจะติดกัน
ติดเพิ่มขึ้นอืม
ใช่แต่ว่าตัวเลขมันไม่ขึ้นเนาะก็ไม่รู้ว่า
ง่ายด้วย
มันหลังๆเนี่ยการรายงานตัวเลขเนี่ยมันเป็นในลักษณะไหนนะครับแต่เชื่อว่าโดยภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันน่าจะสูงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลายๆโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ที่เอ่อคนที่รู้จักที่ติดเนี่ยก็ไปไปโรงพยาบาลเอ่อเขาก็บอกว่าเตียงเต็มนะครับ
อืม ค่ะ
ก็แนะนำ บี เอช
บี เอช นะ
นะครับอืมได้ทั้ง เอ่อนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาด้วยแล้วก็โควิดด้วยเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่าทำนิวไฮต่อเนื่อง นะครับปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นมีนัยสำคัญต้านแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ร้อยเก้าสิบ
อ่าต้านที่สอง สองร้อยนะครับ
ค่ะ
แนวรับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
จุดคัดรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
อีกตัวหนึ่งก็เป็น Advance ละกัน Advance ก็เอ่อเพิ่งมีดีลไว้วันนี้ก็ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดจริงๆนะครับดีลกับ
ค่ะ
Timber เอ่อ สาม บี บี เนอะวันก่อน
อืม
นะครับที่ไปซื้อ Jazz Eve กับ Jazz ไปซื้อ Jazz Eve ต่อ
ค่ะ
Jazz แล้วก็ไปซื้อ Jazz Eve ด้วยเนาะก็ทำให้เรียกว่าอ๋อเขาคือต้องบอกว่า
อืม
สาม บี บี เนี่ยเป็นเจ้าตลาด
ค่ะ
บอร์ดแบนใน ต่างจังหวัดส่วน เอ เอส เนี่ยเอ่อส่วนมากเนี่ยเขาครอบคลุมพื้นที่ในหัวเมืองในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับก็เรียกว่า
ค่ะ อืม
synergy กัน นะครับอืม
ค่ะ
ก็ค่อนข้างแข็งนิดนึง นะครับแนวต้านแรกอยู่ที่สองร้อยสิบบาทอีกต้านหนึ่งสองร้อยยี่สิบนะครับแนวรับที่สองร้อยสองบาท
ค่ะ อืม
นะครับจุด stop loss ที่สองร้อยบาทครับ
ค่ะ
อืม ก็น่าจะเล่นสั้นๆเพราะว่าอย่าง Advance เนี่ย Advance อยู่ในโซนต่ำก็ค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
บี เอช เนี่ยก็ก็ new high นะก็ก็โซนสูงนิดนึงอาจจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้น
อืม
ครับ
เอออ่ะได้เลยแล้วตัวของ ทีเฟกล่ะคะพี่คิว
สักครู่นะ ซีรีส์ M เนอะ
ยู ยูเลยไหมคะ
U U เลยเออใช่โทษทีนะ
<laughs> ซีรีส์ยู
มุม ซีรีส์ U
ค่ะ
นะครับ โอเคมาแล้วครับ ก็อืม ทีเฟกยังไม่หลุดนะยังไม่หลุด low มันมีอยู่
ค่ะ
low อยู่ที่เอ่อเก้าร้อยสามสิบ
อืม
low low ใกล้ๆที่ผ่านมาเก้าร้อยสามสิบก็ยังไม่หลุดปิดไปที่เก้าร้อยสามสิบสี่จุดเก้า
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็ อืมถ้าหลุดเนี่ยแนะนำ follow short ดีกว่าเล่นเป็นเป็นทางขาลงดีกว่าเพราะภาพภาพจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันตลาดมันค่อนข้างเป็นในลักษณะเอ่อ เรียกว่าตลาดหมี ก็ถ้าหลุดเก้าสามศูนย์ลงมาแนะนำเปิด short นะครับก็ทำกำไรขาลงมันจะมีเอ่อทำกำไรแถวแถวเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เปิดที่สองเปิดที่เก้าสามศูนย์แล้วก็ปิดที่เก้าสองหนึ่ง
ก็ ค่ะ อืม โอเค ทีเฟกเรียบร้อยแล้วทองคำล่ะคะพี่คิว
ทองคำก็ยังยืน อืมยังยืนพันแปดได้ยัง sideway อยู่แต่ว่าวันก่อนเนี่ยมันลดลงมานะครับเรียกว่า
ค่ะ
ช่วงเนี้ยคือถ้าคนมองอ่ะบางทีแบบเฮ้ยตัวเลขเงินเฟ้อนู่นนี่ไปซื้อทองไหมแต่ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยทองมันไม่ขึ้นนะ
อืม ค่ะ
อืมเล่นเล่นค่อนข้างยากสินทรัพย์ คือปกติเนี่ยเงินมันจะไหลไปสินทรัพย์ทั้งนั้นตอน
อ่าค่ะ
ค่อนข้างไม่ชัดเจนนะครับก็แนะนำว่าถ้าหลุดพันแปดเนี่ย ก็เอ่อ แนะนำว่าเปิดเล่นฝั่ง short นะครับถ้าหลุดพันแปดลง นะครับ
ช็อตหลุดพันแปดนะคะ
ครับผม
ค่ะ ได้ตอบคำถามให้พี่นักลงทุนนิดหน่อยละกันนะคะพี่คิว
ได้ครับครับ
มีถามมาถึงตัวทิสโก้ค่ะถามว่าสะสมได้หรือยังอะคะ
อืม ตอนนี้ผมไม่แนะนำให้โฮหุ้นแบบในลักษณะสะสมเนอะก็ถ้าไปซื้ออีกทีนึงก็แถวๆพันห้าไปดูใกล้ๆนะครับวันนี้อย่างที่บอกว่ามันหลุดลงมาไปดูตัวใหญ่ๆหรือตัวกลางๆเนี่ยกราฟมันค่อนข้างจะหลุดแนวรับตัวเลยเทสโก้ก็หลุดลงมาแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็แนะนำดูเซ็ตแถวแถวพันห้าร้อยยี่สิบถึงพันห้าร้อยถ้วน
ค่ะ
ดูไปซื้อตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ผมว่า upside มันคือถ้าเล่นเนี่ยมันก็อาจจะเด้งได้นิดๆหน่อยๆมันไม่คุ้ม
อืม
นะครับ
ค่ะโอเค
อืม
อ่ะอีกหนึ่งตัวนะ บี บี จี ไอ ค่ะพี่เขาติดอยู่สิบบาทห้าสิบสตางค์
ตัวอะไรนะครับ วี จีไอ
บีบี จี ไอ ค่ะ บี บี จี ไอ
B บี บี จีไอ
B สองตัว
อ่าครับ
บี บี จี ไอ
ครับผม
ค่ะติดอยู่สิบบาทห้าสิบ
โอ้ราคาช่วงช่วงช่วงแถวๆเพิ่ง ไอ พี โอ เนอะ
ค่ะ
อืมตรงนี้มันหลุดโลลงมาแล้วนะครับภาพรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ปรับตัวหลุดลงมาแล้วก็เป็นหุ้นแบบไซส์กลางๆด้วยเนอะ
อืม ค่ะ อืม
คือไม่ควรซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ cut loss ก็เลยจุด cut loss ไปเยอะพอสมควรแล้วด้วยก็อาจจะต้องรอเด้งแล้วค่อยขายทิ้งถ้าเป็นในลักษณะนี้เนอะอืมมันมันทำเรียกว่ามันทำโลใหม่
อืม ค่ะ อืม
ก็
ค่ะ
ยังหาเนี่ยยังหาจุดยังหาแนวรับไม่เจออะครับ
ลงใหม่ <chuckles> ค่ะ
ใช่อาจจะดูแถวแถวเจ็ดบาทเนอะถ้ามันเด้งมาหรือยังไงก็อาจจะพิจารณา cut loss ดีกว่า
ค่ะอืม
ครับ
ได้เลยอ่ะครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณพี่คิวนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวค่ะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงจากทางด้านบล.โกเบกนะคะวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะคะข้อมูลที่นำมาฝากให้กับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านได้ติดตามรับชมกันทั้งทาง YouTube Live แล้วก็ Facebook Live ด้วยขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุก